เออ ก็ เข้าใจครับไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นเพลงใหม่ อย่าว่าแต่พี่ๆร้องไม่ได้เลยพวกผมก็ยังร้องไม่ค่อยได้นะครับเพลงใหม่ของตัวเองนะ แต่ว่าก็เมื่อกี้เล่นเพลงใหม่ไปทั้งสองเพลงนะครับมีเพลงที่ Three Man Down ได้ไป ร่วมทำงานกับพี่เต๋า UrboyTJ นะครับ ชื่อเพลงอะไรวะเต อ่ะไม่เคยถูกรักใช่ไม่เคยถูกรักนะครับผมก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย พวกเราจะจัดแต่เพลงที่ทุกคนร้องตามได้แน่นอนนะครับโอเคนะฮะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่านี่อะไรนะสนามบอลนี่คือสนามบอลหรือเปล่า สนามหญ้าแล้วกันเสียงเนี่ยที่ทุกคนร้องออกกลับมาเนี่ยบอกตรงพวกเราจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนลองตะโกนแบบสุดเสียงหนึ่งครั้งให้ฟังได้ไหมครับ โอเค อันนี้ได้ยินแล้ว นะที่ต้องให้ตะโกนออกมาเนี่ยเพราะเมื่อกี้เห็นน้องข้างหน้าร้องไห้ไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาร้องไห้เพราะว่าร้องตามไม่ได้หรือว่า อกหัก อกหัก อะไรนะ แฟนเก่าคิดถึงแฟนเก่า แล้ว แล้วเองเป็นใครวะไอ้หนุ่ม อ๋อเป็นเพื่อนอ๋อโอเค ก็คิดว่าใจร้ายขนาดนั้นเลยเลิกกันแล้วมาดูด้วยกันอีกนะครับ
แฟนเก่ากลับไปแล้วค่ะ
แฟนเก่ากลับไปแล้วเหรอครับไม่ได้กลับแล้วเขาไปหาคนใหม่อยู่ตรงนู้น แรงปัด เดี๋ยวก็เดินเจอกันในมอนะครับไม่เป็นไรไปถึงเจอแฟนใหม่ของมันนะนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะฮะคนที่มากับแฟนนะครับ ระบมแน่นอนนะครับ ไม่มีแล้วครับเพลงรักกับข้างกันเล่นไปแล้วนะฮะ หลังจากนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเพลงจะเป็นเพลงอกหักหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกเราไม่เก่งไม่เก่งเรื่อง ความรักหมายถึงเพลงรักนะ เก่งแต่เพลงอกหักนะครับ ถ้ามากับแฟนแล้วแฟนอนุญาตให้ร้องฝันถึงแฟนเก่าก็จะโอเคมากเลยนะครับ แต่ถ้าร้องไม่ได้ไอ้หนุ่มมองหน้าทำอย่างนี้ โอเคนะ สมมติผมมองพี่คนนั้นมากับแฟน ไม่ว่ากัน เพลงต่อไปถ้าร้องได้ร้องให้แฟนนะครับ ร้องดังๆให้แฟนของเราโอเคนะ ร้องใส่หน้าเข้าไป พร้อมกันนะครับจุฬานะครับ มองตากันนะมองตาแฟนนะ ไว้แต่เธอไปที่ที่ดีกว่า เก่งมากไป สุดท้ายไม่นานฉันคงเข้าใจไป อย่ามัวแต่เสียน้ำตา เรื่องของเราปล่อยมันเอาไว้ เพราะว่าที่ผ่านมา จนวันนี้ฉันรู้ตัวดีว่ายังดีพอ เมื่อเธอเลือกแล้วว่าควรต้องเดินจากไปอย่าห่วงฉันเจ็บแค่ไหนฉันจะทนไว้ เพราะชีวิตเธอรออยู่ที่หลังประตูบานนั้นฉันคงไม่อาจจะรั้งเธอเอาไว้ ไปเถอะเธอไปที่ที่ดีกว่าหากอยู่กับฉันเสียเวลา สุดท้ายไม่นานฉันคงเข้าใจ ไปเถอะเธอทิ้งฉันไว้ดีกว่าอย่ามัวแต่เสียน้ำตา เรื่องของเราปล่อยมันเอาไว้ ไม่ต้องรู้สึกผิดและกลัวไม่ว่าเท่าไร เพราะว่าคนเราเปลี่ยนไป ทุกๆวันความรักยังมีเหตุผลคนแพ้ก็ต้องทน เมื่อจูเขารักกัน ให้ไว้ คู่นั้นพร้อมกัน สุดท้ายไม่นานฉันคงเข้าใจ อย่ามัวแต่เสียน้ำตา ไปเธอไปที่ที่ดีกว่าหากอยู่กับฉันเสียเวลา สุดท้ายไม่นานฉันคงเข้าใจ ไปเถอะเธอทิ้งฉันไว้ดีกว่าอย่ามัวแต่เสีย เรื่องของเราปล่อยมันเอาไว้ โอ้ เก่งมาก